สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้ผมพานบ้านๆครับ แล้วก็
ทหารพรานสมไทยครับผม
นะ ตอนเที่ยงครับนะวันนี้ อ่ะเรามีเมนูเด็ดนะครับ เมนูใหม่ครับ วันนี้นะ ตำส้มตำมะพร้าวครับ นะ ของหายากครับ บางคนก็ไม่เคยกินนะครับนะหายากมากครับนะส้มตำมะพร้าวเนี่ยมะพร้าวอ่อนนะครับ เราเอามา เราเก็บมาแล้วก็เรามาแกะครับ แกะออกแล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นๆนี่ครับเนี่ยนะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะ เราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะเพื่อจะเอามาตำนั่นแหละครับนะตำก็เหมือนตำส้มตำมะละกอนั่นแหละครับนะ มันเหมือนกัน แต่ว่ามันต่างก็คือเราจะใส่ใบมะนาวด้วยครับ นะ มันจะได้เพิ่มความหอม แล้วก็มันจะไม่ฝาดนั่นแหละครับนะมะมะพร้าวอ่อนนี้มันจะมีรสฝาดนิดนึง
ครับ
นะแต่ถ้าเราใส่ใบมะนาวครับ มันจะแก้รสฝาดได้นะแล้วก็ใส่มะนาวนะครับก็เหมือนส้มตำมะละกอนั่นแหละครับนะทำกินได้ครับนะเดี๋ยวพานบ้านๆวันนี้ครับนะกับพานสมไทยครับ นะครับ จะตำ ส้มตำมะพร้าวให้ดูครับวันนี้นะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ
ตำ ครับตำให้แซ่บเลยครับนี่ตำพริกทำไมครับดี
อ่าเดี๋ยวตามพริกแล้วครับ
ตำพริกให้แหลกก่อนนะครับเอาไปเดี๋ยว
นะครับเพื่อนๆเนี่ยเราก็ใส่พริกแล้วก็ตำ
อ่ะไม่ก่อน ไม่ก่อนนะมีเอาไม่ก่อนเด้อแป๊บเดียว
อ๋อมาแล้วครับน้องชายผม
สวัสดีครับ ได้หยังกินละไอ้
นะ
เฮ็ดหยังกินล่ะ
ตำ โอ้จามเลย
ตำแซ่บๆเด้อเดี๋ยว
ตำบักตำมะพร้าว
เดี๋ยวกินน้ำเด้อ
เนี่ยตำมะพร้าวครับเราใส่กระเทียม
ใส่กระเทียม
ใส่กระเทียมนิดนึงครับ นะเนี่ยตำเลย
เอานะ อ่า
เมนูเด็ดครับวันนี้ เนี่ยเราก็ตำพริก ตำพริกให้ละเอียดก่อนครับ
มือตำมือตำ
นะ ตำพริกละเอียด เดี๋ยวเราค่อยเอา นี่นะครับ นะมะพร้าวที่ผมหั่นไว้เรียบร้อยนี่ครับเดี๋ยวเอาไปตำ นะตำเดี๋ยวเราค่อยปรุงครับ
ได้แล้วครับ แหลกแล้ว ใส่มะพร้าวใช่ไหมทีนี้
เอาใส่เลย
อ่าใส่มา ใส่เลยครับผม
ใส่เลยครับใส่มะพร้าวเลย
โอเค
นะเพื่อนๆนี่เราก็ตามแล้ว
ตามกันนะครับผมแล้วค่อยใส่แหลกสักหน่อยก็ใส่เครื่อง
นี่ครับ อืม นี่มะนาวสดๆใหม่ๆมาจากต้นครับนะเพิ่งเก็บมา
อ่าใส่มะนาวก่อนมา หั่นขอบครกเลยเลยเนาะ
อืมมันจะได้ไม่ช้ำๆหน่อยครับเพราะว่า ตำมะพร้าวนี่มันจะออกเป็น สีแหล่ๆหน่อยนึง
หน้าไก่แม่ตัวนี้หน้า
นะ แล้วก็ตำเนี่ยแล้วก็เอามะนาวใส่เลยครับ
บีบมะนาวหน่อย
ไก่แม่บ้าพัก
<laughs>
ยังยังยัง เขามาทำอะไร
อืม
ฮะ
โอเค ใส่ผงนัวหน่อยๆเนาะ
ลงไปมุกเดี๋ยวว่า อย่าผมใส่รองเท้า
เติมเลย
ไปถ่ายรูปด้วย
ชูรสครับนะเราก็ใส่ชูรสเลย
รส โอเค น้ำตาลหน่อยหนึ่งเนาะ
อืม น้ำตาลนิดนึง
โอเค
น้ำตาล
แล้วก็ไป น้ำตาลเสร็จแล้ว
น้ำปลาครับ
เนี่ยไปปล่อยขาคน
น้ำปลา
ปลาอะไร
ตายเลย
แล้วก็
ใส่น้ำปลาร้า
บอกไม่นั่นเลยตายเอ้ยใส่ชุดแล้ว
นี่เพื่อนๆน้ำปลาร้า
เขย่าก่อน
เขย่าก่อนดื่ม
เพิ่มความอร่อย
เขย่าขวดนะครับ
เพราะว่า เก็บไว้นานแล้วจะ ตกตะกอนครับก็เขย่าให้เข้ากันหน่อย
เออ
มาห่างจากรักอีกแล้ว
น้ำปลาร้าลงไป
ใส่เลยน้ำปลาร้า
โอเค
น้ำปลาร้ารสเด็ด
น้ำปลาร้านี่ขาดไม่ได้เลยนะ
น้ำปลาน้ำปลา
น้ำปลาเลยหนึ่ง น้ำปลานะครับผม โอเค แล้วโขลก
ใบใบมะนาวครับใบมะนาว
ใส่มะนาว
นี่นะครับทีเด็ดเลยใบมะนาวอ่อนใส่หมดเลย
หมดเลยนะ
หั่นหั่น
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยว
นะครับใบมะนาวอ่อน เราเก็บมาจากต้นนะครับแล้วเราก็
สมุนไพรล้วนๆเลยเนาะ
อ่าเดี๋ยวเอามาหั่นครับทีนี้
มะนาวบางคน คิดว่ากินได้แค่แต่ลูกมะนาวนะครับแต่จริงๆใบมะนาวก็กินได้นะครับ เป็นผัก อย่างดีเลย
เห็นไหมครับใบมะนาวใบมะนาวนอนเลย
ใบมะนาวอ่อนนะครับ
นี่ หั่น
สมุนไพรอย่างดีเลย
หั่นครับ
แต่ละครั้งเราเดี๋ยว
อ่าแล้วทีนี้เนี่ยครับเราเก็บมาแล้วก็หั่นเลย หั่นเล็กๆหั่นเล็กๆ
เวลาตำแล้วจะทำให้กลิ่น หอมเขากระจายนะครับ โอเคใส่ไปเลย แล้วก็ตำนะครับโขลก
หากินยากนะครับ ตำส้มตำมะพร้าวอ่อนครับวันนี้ นะเราใส่
ส่วนมากนี่ คนจะได้ยินแต่ตำกล้วยใช่ไหม
อืมมีแต่ตำกล้วยตำมะละกอนั่นแหละครับ
ตำผลไม้อะไรเงี้ยแต่ตำมะพร้าวเนี่ย นานๆจะได้ยินจะได้กิน
เราใส่เครื่องปรุงใส่อะไรหมด แล้วก็ตำเลยทีนี้ครับ
ความอร่อย อร่อยแน่นอน ตำแรงมาหน่อย ครกเคลื่อนเลย
นะตำเสร็จชิมเลยครับทีนี้
อ่ะชิมดู มาเอาผ่านบ้านชิมก่อน ลองชิมนะครับทำบ้าน
นะเดี๋ยวผมชิมดูครับ
ๆเอาครับผม
นะตำเสร็จเรียบร้อย
ด้วยเลยดิเจ๋วเลย
อืม
เป็นยังไง
อร่อยครับ
อร่อยใช่ไหมเดี๋ยวผมชิมดูบ้าง
นะ
เดี๋ยวนะ
อ่าอยากให้ผ่านสมไทยชิมครับ
ยากันยุ่งเนาะ
ชิมดูบ้าง
ไม่ไหวเอ้า
ชิมดูนะครับ โอ้โห
ใช่เลย
แซ่บครับ สุดยอดเลย
อร่อยแบบปลา
บายครับผม
กันถากกันเถอะ
อ่าใส่จานเลยครับทีนี้
ครับ แซ่บมากเลย
ขึ้นใส่ได้มันหมากมันใส่มันหลามพืชไหม ได้เอาพันเข่า
อ่าตามเรียบร้อยครับเทใส่จานเลย
โลกพันออกก็ที่บน
นะครับผมอู้น่ากินมากเลย น้ำลายไหลเลย
อืมเห็นไหมเพื่อนๆเคยกินไหมครับ
ไก่ผัดแต่
นะเป็น ตำส้มตำมะพร้าวครับ
มะพร้าวอ่อน
อ่าตำส้มตำมะพร้าวอ่อนเลยครับนะรสเด็ดรสเด็ดครับวันนี้
โอเคครับ
อ่าโอเคโอเคพนะ
เรียบร้อยเดี๋ยวค่อยกินครับผม
เรียบร้อย